วันนี้ทำแหนมไก่นะคะ แหนมไก่แหนมทรงเครื่องเนาะ แหนมที่เสียบไม้อะนะคะ นี่นะคะ แหนมของแม่เจี๊ยบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะย่างร้อนๆกินกันค่ะ นะคะ จะมาเก็บผักบุ้ง เพราะว่าผักบุ้งของเราจริงๆ คือยอดเขาแบบแตกเยอะมากเลย แต่ว่าน้องเหมียวนะคะ เห็นรอยน้องเหมียวไหม น้องเหมียวมานอนนะคะ แล้วหักเสียหาย แม่เจี๊ยบก็เลยดึงทิ้งเมื่อวาน ทำการเก็บผักบุ้งนะคะ นี่กรอบๆเลยนะคะ ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งเย็นตาโฟนะคะ ตอนแรกๆก็จะอวบแบบนี้นะ อันนี้อวบสุดแล้วนะ เพราะว่ามันหลายรุ่นเหลือเกินนะคะ คือเก็บกินทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้เนาะ แล้วก็ไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ นี่ค่ะ แต่พอเอาไว้นานๆนะคะ ยอดก็จะเรียวๆเล็กๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ ต้องขยันบำรุงหน่อยนะ ถ้าไม่ขยันบำรุงนะคะ ก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงเนาะ นี่ค่ะ ผักบุ้งเย็นตาโฟของเรา อันนี้ที่แม่เจี๊ยบเก็บไปรอบที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งจะแบบแตกขึ้นมาเนาะ เนี่ย บางยอดนะคะ บางแขนงก็เพิ่งจะแตกขึ้นมา เก็บผักตำลึงด้วยนะคะ วันนี้ลมเนาะ มีลมด้วยนะคะ ผักตำลึงยอดไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะ ไม่ได้บำรุงนะคะ ไม่รู้ว่าต้นเขาอยู่ตรงไหนนะ ช่วงรากเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ก็เลยไม่ได้บำรุง นี่นะคะ ผักตำลึงก็เก็บทุกอาทิตย์เหมือนกันนะคะ นู่นนะ เลื้อยลงไปข้างล่างนะคะ ก็พอได้ต้มจืดแกงจืดเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บผักตำลึงได้กำหนึ่งเนาะ ไม่ค่อยสวยนะคะ ก็พอได้กินค่ะ ปลูกนิดๆหน่อยๆเนาะ หย่อมๆเล็กๆนะคะ ปลูกหย่อมเล็กๆตรงนี้นะคะ อ๋อ หนูรีดผ้าเหรอลูก
เสร็จแล้ว
โอ้ย เสร็จแล้วเหรอ
เห็นไหม เสร็จแล้ว เอาตั้งไปเตารีดตั้ง
เก่ง เก่งลูกเก่ง แสดงว่าเห็นแม่ทำประจำใช่ไหม จำได้ วันนี้เราทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะทำเมนูอะไรกินกันวันนี้ อันนี้เราเอาอะไรมาบ้าง วันนี้เราทำขนมถ้วยกัน แล้วก็จะมีปาล์มนึ่งมะนาวเนาะ แล้วก็จะมีอะไรอีก มียำ มียำนะคะ เอ้ย ไม่เอายำ วันนี้จะทำเป็นตำเนาะ ไม่อยากกินยำนะคะ อยากกินปลาร้า วันนี้แม่เจี๊ยบอยากกินปลาร้านะคะ นี่ก็เป็นซาลาเปาแม่เจี๊ยบทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ เอาไปร้านค้ากัน ไปเดินออกไปเลยลาติฟ้า ไปร้านค้า เราจะไปร้านค้ากันไปซื้อขนมให้เด็กๆ ระวังรถนะ ดูซ้ายดูขวาด้วยลูก มองดูมีรถไหม ไปเดินไปกับน้าฟาร์ม ไปซื้อขนมกัน ระวังรถเด้อ
จะรอดูมองคน
ฮะ ไปเลือกเอา ไปเอาอะไร ลาติฟ้าเอาอะไร เล็กกินอะไร ฟ้า ฟ้าเอาอะไร
อะไร
โอ้ เอาขนมไป เอาขนมไป เดินไปหยิบขนมไป หยิบขนมก่อนนะฟ้าไป ไป ไหนตัวเล็กเอาไอศกรีมอันแบบไหน อันนี้ก็น่ากินเนาะ ไอศกรีมอันนี้ก็น่ากิน มีเยอะเนาะ มีหลายแบบด้วย เนี่ยขนมอันนี้ของชอบเลย อันนี้ก็อร่อย ฟ้าเอาอะไร ไม่เอาได้ไง เอาเร็วๆ หยิบเอา เอาอะไร เอาอะไรหยิบเอา นี่ไง หนูเอาอะไร ขนมแบบไหนดี เออ นี่ไง เออ ของชอบนี่
ฮานามิ
ฮานามิ หลอดไป โอเค ได้ละ คนละอันไป อันน้องถุงหนึ่ง ลาติฟ้าหนึ่ง เอ้า <laughs> ทิ่มตาน้องอ่ะนี่ <laughs> เสียบตาน้อง <laughs> ตาน้องออกไปเลย ไป พอยัง ใส่ในนี้ใช่ไหม นี่ พอหรือยังเด็กๆ เฮ้ย ทำไมหลานใส่เยอะจัง <laughs> หนูเอาหมดเลยเหรอลูก หนูเอาหมดเลยเหรอ เอา <laughs> แบ่งน้องกินหน่อยลูก <laughs> อันนี้น้องขอใช่ไหมนี่
โอ้ย อันน้องก็ยัดเอา ยัดเอา
<laughs> คำบักใหญ่เลย เอาไอศกรีมมา ใครจะกินไอศกรีม
จะว่าแม่ไม่ซื้อนมให้กินดีลูก
<laughs> ของชอบเนาะ เออ นี่แหละ อันเนี้ย ที่พี่ซื้อมารอบนั้นน่ะ ที่อันลาติฟ้าชอบอ่ะ
ก็ชอบ เห็นถ่ายก็เลยอยาก
โอ้ อยากดู อยากดู แบบเราถ่ายวิดีโอชอบดูใช่ไหม อ่ะ ดูเลยลูก <laughs> ลาติฟ้าเหมือนกันชอบดูเวลาถ่ายวิดีโอ
น่ะ
โอ้ อยากถ่าย
แบ่งกัน เอาแบ่งกัน
แบ่งกันแหละ ตัวเองอ่ะไม่เคยแบ่งใครเลย พูดได้แบบเวลาเห็นคนอื่นมีของกินอ่ะ บอกเขาว่าแบ่งกัน แต่พอของตัวเองมีบอกให้แบ่งคนอื่นไม่ได้ ไม่เอา
นม
เอาป้อน ป้อน ป้อนพี่ลาติฟ้าหน่อยเร็วๆ พี่ลาติฟ้าป้อนน้องหน่อย เอาหยิบหยิบแล้วก็ป้อนน้องกินหน่อยลูก มันลงไป
ใส่ปากตัวเอง
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มี ไม่มี อันป้อนน้องนี่ คือสิแบบหวังอะนะ โอ้ย มีแต่สิแย่งเอากับน้องอะ ไม่อยาก เออ ไม่แคร์ ฉันไม่แคร์ค่ะ
เพราะทุกรอบก็ป้อนก็ก้มเอาอยู่เนาะ
ก้มเอา ขนาดไม่ป้อนแบบว่าแค่ยื่นออกไปอย่างนี้ พี่เห็นทำอะไรวะ บุ๊บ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 อยู่แบบที่ไหนได้ ไปแอบอันขโมยกินกับน้อง <laughs> เอาปากคาบเอา เดี๋ยววันนี้เราจะทำขนมถ้วยกัน เดี๋ยวถ้วยนึ่งก่อนนะ นึ่งถ้วยก่อนจ้า อันนี้แป้งข้าวเจ้า อันนี้แป้งมัน
ดูเห็นแล้วที่บ้านเดี๋ยวก็ตาย
ใครสอน ใครสอนให้พูด
มันนอนอันตรายไง
เออ ตัวน้ำกะทิ หน้าขนม อันนี้หน้าขนม น้ำกะทิ ไม่คุยกับน้องเลย
น้องทำกังฟูใส่จอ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 
บอก อันนั้นกังฟูใช่ไหม เฮ้ยเนาะ บอกใครสอน ให้ไปทำกับพ่อใช่ไหม อะไรคะ เดี๋ยวป้าขอทำขนมก่อนนะ เดี๋ยวทำขนมให้กินนะ
เลย
คนก่อนแป้งมันนอนก้น
นั่นบอกว่าอย่าลงลงอีกแล้ว
ใครลง
ส่ง
<laughs> ตัวแสบ ยังว่าตัวแสบ ทำอะไรแบบอยากให้สวยๆ ไม่เคยออกมาสวยเลย
เวียใส่หนาว เวียใส่หนาว เอาไปซ่อนในตู้เวียใส่หนาว
เฮ้ย มาม่าหาไม่เจอละ
เวียใส่
อันนั้นก็มีแต่บ้อมเลย
ไม่ล้มเลยนี่ไง
ฮะ
ฉันวางของล้มเลย
ไม่บ้อมเลย บึ้มเลยอย่างเงี้ย ใช่
เล่นแล้วก็เก็บ
ปิดฝา
เทลงพื้นก็เก็บ
อันนี้แหนมที่แม่เจี๊ยบทำเมื่อวานนะคะ นี่ แหนมทรงเครื่องเนาะ ทาน้ำมันหน่อยนึง ไม่ติดกระทะ แหนมที่เราทำเมื่อวาน โอ้ กลิ่นจะไม่แบบคุ้งเลยเหรอฟ้า <laughs> กลิ่นคุ้งไหมเนี่ย เฮ้ย แหนมที่กลิ่นหอมอลังการนะจ๊ะ
เ
ดี๋ยวพอเราทำอะไรเสร็จมันก็จะมาเอง
เออ
มันจะชอบมาเอง เอาแหนมใส่ก่อน สีละสีฟ้าแกพี่เอามาไว้
ใส่ละ
พี่เจี๊ยบเป็นคนเอาไปวางไว้ เอาไว้ก่อน ยังไม่ได้
อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อักบัร
อัลลอฮ์ ดูละหมาด ดูละหมาด ดูตัวเล็กละหมาด เห็นไหม เมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปถามดีกว่า เอาไปละ
ขนาดว่าไฟอ่อนๆ เด้นี่ เอ้ย มันคือเป็นจังซี่ ขนาดย่างไฟอ่อนนะนี่
خلاص, okay. Mama, don't do this, don't do that นี่นะ โอ้ย
You wanna cooking? Cooking for mama. Okay? Okay, you cooking for mama. Okay, make papaya salad. Okay, put what you put inside? You put something inside? Okay, put inside and cook. Okay. Good job.
Okay, make like this. Share with your sister. You have to play together. Play together. Don't be selfish. โอเค อันนี้เมนูตำ เหลือเห็ดอย่างเดียว ลวกเห็ด เห็ดเข็มทอง อันนี้ลวกเสร็จเรียบร้อย เตาก็พร้อมแล้ว เรียบร้อย ของกินก็พร้อมแล้วนะจ๊ะ อันนี้ขนม ขนมถ้วย พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว อันนี้แหนม แหนมแมวมากัด <laughs> แมวมากัด แหนม แหนมทรงเครื่อง ซาลาเปา อันนี้ก็ขนมถ้วยอีก พุ้นนะ <laughs> โอ้ย สิแม่นเพิ่นคักพุ้นนะ เอาตำ ตำ ตำเหมือนแม่ โอ้ เพิ่นอยากได้แนวอันนี้มาใส่ มันร้อนลูก มันร้อน อ่ะ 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 ตำลง ตำลงไปเลยลูก อ่ะ ตำ ตำ โอ้ ให้เอามาตำมากินซ้ำ เอ้า อันนี้ก็อยากกิน
แล้วเด็กน้อย
หลักฐานยังคาปากอยู่เลยนี่
พอแล้ว
อ่ะ ตำลูก ตำ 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 อ่ะ ตำกะหล่ำนี่ เอากะหล่ำใส่นี่ ตำ เออ ตำ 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 ตำส้มตำ เอาใส่ลูก เอาใส่ เอาตำกับน้องไซล่า เล่นกับน้องไซล่า เกือบล้มเลย ลาติฟ้า เกือบหงายหลังเลย เกือบหงายหลังเลย อ่ะ ตำกะหล่ำ ผุ่น ผุ่น สิใส่เบิดจังใดลูก ค่อยๆหยิบใส่ทีละนิดลูก ค่อยๆหยิบใส่ทีละนิด หนูใส่หมดไม่ได้นะ อ่ะ ค่อยๆหยิบใส่ หยิบใส่แล้วหนูก็ตำด้วย เออ หยิบใส่แล้วก็ตำ เล่นโลด <laughs> เดี๋ยวจะเก็บ เดี๋ยวพี่เก็บ
ตาย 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 ตายลูก
เล่นไปเลย ไม่งั้นก็จะไปกวน แล้วก็ชอบแย่งน้องอ่ะ ลาติฟ้า ขอน้องสิลูก ให้พี่ตำด้วย เอาแบ่งกัน แบ่งกัน เอา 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 พูด อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วม เพิ่นอยากถ่ายวิดีโอให้
ไซล่าไม่ต้องหรอก
เอาเลยลูก หนูอยากถ่ายวิดีโอเหรอคะ โอ้ เดี๋ยว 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 ป้าถ่ายก่อนแป๊บนึง ช็อตเด็ดเลยนะนี่ อยากเป็นยูทูบเบอร์น้อย ดูยูทูบเบอร์น้อยนี่ <laughs> พูด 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 เออ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เพราะว่าไปจับถ่านมา พี่จับถ่านมา อุ้ย ป้า ที่ว่าเอายับมานี่ มันสิบ่เห็นของแซ่บ
เดี๋ยวจะ เอาไม่ร้อนสิ
ไม่
ว่าจะเอาผ้ามา
ไม่ไม่ร้อน
มาเนาะ
ฮะอย่าทำหน้าอย่างนั้นฟ้าทำอร่อยอยู่แล้ว
เปรี้ยวอย่างเดียว เปรี้ยวอย่างเดียวเลย นึ่งมะนาวของแท้ ไม่เหมือนรอบก่อนมันเผ็ด
เปรี้ยว ต้องใส่น้ำตาลตัด จริง ถ้าเปรี้ยวต้องใส่น้ำตาลตัดอย่างเดียว
แต่มันปลานึ่งมะนาวนะไม่ใช่ปลานึ่งชูการ์
ต้องเอามะนาวออก
ถ่ายรูปแล้วนะ ถ่ายรูปแล้วนะ
หมดเวลาเธอแล้วใช่ไหม หมดเวลาแล้ว อร่อย
เอาน้ำสิ เอาน้ำสิ
ทั้งขี้มูกทั้งขี้
จิก นะ เป่ากระถาขนมคุกกระยา อิ่มแล้วกับลูกแข้งลูกขาเขาก็อยาก
ก็อิ่มแล้วกับเบิด อันนี้ ที่ อร่อย ปลาก็อยากกิน อันนี้ก็อยาก มีแต่เนื้อแซ่บๆ อย่ามาปีนหลังมามา ปีนหลังมามา
ปลานึ่งมะนาวแล้วนึกบรรยากาศแบบว่าดูชีนะแม่ที่แบบเรานั่งอยู่แพน่ะแม่แล้วก็แบบสั่งอาหารมากินนะแม่ให้แบบมีปลานึ่งมะนาวปีกไก่ทอดอะไรเงี้ย
ก็นี่แหละ กลับรอบนี้แหละพี่จะชวนฟ้าไปอยู่แม่น้ำโขง
ไหน
ไปนั่งอยู่ในแพในน้ำโขงอ่ะ ไปกันไหม
ไป ไปหมดเลย
เดี๋ยวกลับรอบนี้เนาะ ไปแน่นอน
ไปไปเว้ยมักไป
<laughs> คนมักเลาะอยู่ แต่สิบ่เมือเฮือนเลยบ่ติ เลาะอย่างเดียว
กลับบ้านไปหาใคร
ไปเที่ยวไปเที่ยวพี่จะชวนไปแม่น้ำโขง
ไม่สี่แล้ว
สี่ ไอ้ยสามได้ยินว่าสามแล้วก็จับมา <laughs> สามช้อน
สี่
10ช้อนใช่ไหม
เจ็ด
หมดพอดี
เพราะมันยุ่งยากไงทำทีนึงก็ทำทีละ
แปด
แปดใช่ไหม
แปดที่บันทึกวิดีโอ
วิดีโอบันทึกอยู่
ใช่
เหมือนวันนั้นจะใส่ทาโกยากิหรือยังคะใส่
เก้า เพราะว่าเวลาเราทำเราก็คุยกันไปด้วยมันก็เลยลืมเนาะ
โอ้ยหนูอยู่คนเดียวหนูก็ลืมนับไปอย่างนี้นะเอ้าเท่าไหร่แล้ววะ
10พอดี
น้ำเหมือนกัน
เกือบหมดแล้วเนี่ย <laughs> เกือบหมดแล้ว เดี๋ยวดูยี่ห้อ อันนี้คัสตาร์ดเนาะ คัสตาร์ดพาวเดอร์ มันมีแบบว่าเป็นไอ้นั่นด้วยใช่ไหม นี่คือนมเนาะ เราไม่ต้องแบบว่าใส่น้ำร้อนอะไรเลยใช่ไหม มันคือมันละลายเอง
นมล้วน
นมล้วนใช่ไหม อันนี้ใส่นมแค่นี้เองเหรอ
ค่ะ ใส่ให้แบบว่าให้มันละลายอันผงอันนี้
อ๋อ
ได้เฉย
อันนี้เราทำอะไรนะ ชื่ออะไรนะฟ้า จำไม่ได้อีกแล้ว
อันสาคูคัสตาร์ดผลไม้
สาคูคัสตาร์ดผลไม้ โอ้ย พี่เรียกยากพี่ก็ลืม <laughs> สาคูคัสตาร์ดผลไม้
ทำไมหนูถึงตวง เพราะหนูเคยไม่ตวงแล้ว
แล้วมันไม่อร่อย
เหนียวเกินไป
อ๋อ
เหนียวเกินไป พอแช่ตู้เย็นปุ๊บ เหนียวเกินไปหรือจางเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่ หนูก็เลยแบบ
มันไม่ได้ตามสูตร
ดูสูตรที่มันน่าอร่อยแล้วหนูก็เลือกมา หนูดูตั้งหลายวิดีโอนะ แต่ละเมนูก่อนหนูจะทำ ดูหลายช่อง แล้วก็เลือกอันไหนที่มันเป็นตาคือ อ่านเม้นต์ทุกช่อง อ่าน
อันนี้เมนูสุดท้ายก่อนกลับบ้านใช่ไหม เมนูปิดท้าย <laughs> เมนูปิดคลิป เมนูสุดท้าย ของอร่อย
น้ำตาล
ใส่ไปเลยใช่ไหม อันนี้คือเราตวงใช่ไหม
ค่ะ
ตวงก่อนใช่ไหม
3/4 ครับ สองครั้ง เพราะเราทำสูตรคูณสอง
พอน้องไม่อยู่แล้ว อยู่ดี อยู่ดี
เราต้มเสร็จปุ๊บเราก็รอให้มันหายร้อน ตอนเรารอมันหายร้อนเราก็เตรียมผลไม้ ต้มสาคู ต้มนั่นต้มนี่เสร็จ
เออ
เราก็ใส่ผสมกัน แช่ตู้เย็นสักคืนนึงก็อร่อย
แต่ถ้าเราไม่แช่เรากินเลยได้ไหม
กินเย็นๆ ต้องกินเย็นๆ นะพี่ มันถึงอร่อยเนาะ
เพราะว่าเอาไปพี่ว่าต้องกินเลย คือจะไม่ได้แช่เลยตู้เย็น
อุ๊ย เสียนี่ อื่นไปยังสัตว์
บ่กินแล้วมื้ออื่น ถามอยู่ว่ามีหยังให้กินบ่ ยังสิกินมื้ออื่น
พี่เข้าห้องน้ำก็
สาคูใช่ไหม ต้มสาคู อันนี้เราแช่นานเหรอคะ เราต้องแช่นานเหรอ
จ้ะ เอาแช่ชั่วโมง
ป้า
ชั่วโมงชั่วโมงก็ได้เลย
สาคูมัน มันหนึบเร็วนะ
ใช่ เดี๋ยวก็สุกแล้วนี่ เพราะว่าหนูเคยต้มแบบว่าไม่แช่ใช่ไหมพี่
เออ
กินไม่ได้เลย เหนียวติด
มันเหนียว
เป็นแผ่น
เออ เออ
เป็นอะไรไปเลย
มันแป้งมันละลาย
ไม่เคยทำอีกเลยแบบนั้น
แป้งมันละลาย
ตอนนั้นคือครั้งแรกที่ทำสองห่อ พังหมดทั้งสองห่อ
อันนี้ของอินเดียเนาะ พี่ว่ามันโอเคอยู่ของอินเดีย
ก็เหมือนของไทยเลย
เหมือนคล้ายๆ
แต่ว่าตอนที่
อาจจะ ไม่หนึบ
นั่นน่ะเม็ดใหญ่ๆ นะ
อันเม็ดใหญ่ๆ ของไทยนะ
กินเลย เออ
ของไทย
ไม่เคยกินของไทย
ของอินเดียพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดคลิปด้วยสาคูคัสตาร์ดผลไม้ คัสตาร์ดหรือมัสตาร์ด คัสตาร์ด เรียกยากเหลือเกินกว่าแบบกว่าพี่จะคิดออกได้ สาคูคัสตาร์ดผลไม้ก่อนกลับบ้าน จุกๆไปเลยเนาะ อู้ แบบใหญ่มากเลย ดูมือนะ แบบดูถ้วย กินไม่หมดโทรเรียกพี่มากินนะ แซ่บๆ
โทรเรียกพี่มาก็เหลือแต่ถ้วย
เหลือแต่ถ้วย กับข้าวก็หมดแล้ว เตรียมกลับบ้านจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะ โน่นลูกสาวใส่รองเท้าไว้รอแล้วจ้ะ